วันนี้มีค่ายมาชวนไปกันนะครับ ค่ายจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยมหิดล Click Camp 13 ค่ายที่จะทำให้น้องๆ ได้รู้จักกับวิศวะคอมพิวเตอร์มหิดลมากยิ่งขึ้น มีทั้งกิจกรรมสุดสนุกที่จะทำให้ได้เพื่อนใหม่ การเรียนรู้สุดเข้มข้น และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ตลอดช่วงเวลา 3 วัน 2 คืน มาเจอกันได้ในวันที่ 25-27 มีนาคม 66 ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา โดยน้องๆที่สมัครเข้าร่วมค่ายได้ จะต้องเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายม .4-6 แผนการเรียนที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Click Camp สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 66